สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้พี่Sriพาเพื่อนๆมาชมมะฮอกกานีนะคะเป็นไม้เศรษฐกิจนะคะเป็นพืชยืนต้นนะคะไม้มะฮอกกานีเพื่อนๆมะฮอกกานีนะคะเป็นไม้ต้นขนาดใหญ่นะคะที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะคะเพื่อนๆในประเทศของเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับการปลูกเพื่อให้ร่มเงานะคะและใช้ประโยชน์จากเนื้อไม้เพื่อนๆทำเฟอร์นิเจอร์นะคะของตกแต่งมีผลด้วยนะคะเราก็สงสัยว่า ต้นอะไรนะคะเราก็ถ่ายภาพมาแล้วก็ไม่ได้ นำเสนอสักทีนะคะเพื่อนๆวันไหนก็ลืมนะคะวันไหนก็ลืม ได้เวลานำเสนอแล้วนะคะลักษณะเด่นของมะฮอกกานีนะคะมะฮอกกานีใบใหญ่นะคะเพื่อนๆนี่ลำต้นสีน้ำตาลนะคะมีกาบมีเปลือกด้วยนะคะสีน้ำตาลลำต้นสูงใหญ่นะคะไม่คิดว่าจะต้นสูงใหญ่ขนาดนี้นะคะเห็นต้นเขาเล็กๆเพื่อนๆหลายปีนะคะที่เรามาเดินออกกำลังกายสวนสุขภาพสะสาลาลอยนะคะเราเห็นผลเราก็สงสัยว่าผลอะไรนะคะต้นอะไรต้นสูงนะคะทีแรกต้นเล็กๆก็เห็นผลก็นึกว่ากินได้ไหมนะคะผล ตะปุ่มตะป่ำเหมือนน้อยหนาน้อยโหน่งนะคะเพื่อนๆแต่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ยังไม่มองเห็นใกล้ๆนะคะมองยังไม่เห็นใกล้ๆเพราะว่าต้นเขาสูงนะคะ ข้างๆติดกันก็คือต้นไฮต้นโพเนาะ นี้ต้นของเขานะคะต้นนี้ต้นใหญ่กว่าเพื่อนนะคะสูงใหญ่ แล้วก็มีผลข้างบนนะคะ ใบใหญ่นะคะเพื่อนๆใบสวยงามด้วยใบเขียวให้ร่มเงานะคะ ลักษณะเด่นของมะฮอกกานีใบใหญ่นะคะลำต้นเป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นต้นไม้ขนาดกลางนะคะถึงขนาดใหญ่นะคะสูงได้ตั้งแต่สิบห้าเมตรถึงยี่สิบห้าเมตรเลยทีเดียวเพื่อนๆ สามสิบเมตรไหมลำต้น นะคะตรงนะคะ ลำต้นตรงเรียวขึ้นไปนะคะเปลือกต้นมีสีน้ำตาลเข้มปนดำนะ แล้วก็อาจแตกนะคะแตกเป็นสะเก็ดนะคะเมื่อต้นโตเต็มที่เพื่อนๆแตกขรุขระนะคะเป็นลอกเป็นกาบออกนะคะนี่ใบเขาให้ร่มเงาเพื่อนๆ ผล ผลสีน้ำตาลเนาะ เหมือนจะเป็นเหมือนน้อยหนาน้อยโหน่งนะคะเหมือนบักเขียบนะคะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ใบนะคะเป็นใบประกอบแบบขนนกปลายคู่นะคะเรียงสลับกันมีใบย่อยประมาณ สามถึงหก คู่ต่อหนึ่งใบย่อยนะคะย่อยเป็นรูปวงรีหรือรูปขอบขนานนะคะปลายใบเรียวแหลมและโคนใบเบี้ยวเล็กน้อยนะคะดอกออกเป็นช่อที่ซอกใบใกล้ปลายกิ่งนะคะดอกมีขนาดเล็กมีสีเหลืองอ่อนหรือเหลืองอมเขียวแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยเพื่อนๆดอกนะคะ ดอกของมะฮอกกานีใบใหญ่เนาะ ผลนะคะเป็นผลแห้งแข็งรูปไข่หรือรูปทรงกระบอกนะคะ สีน้ำตาลเมื่อแก่จะแตกออกเป็นห้าพูจากโคนด้านล่างนะคะ ภายในมีเมล็ดสีน้ำตาลแบนจำนวนมากและมีปีกช่วยในการกระจายพันธุ์ตามลมนะคะ น่าจะร่วงหล่นลงมาแล้วก็มีคนเก็บไปเนาะเก็บไปขายได้นะคะ ผลของมะฮอกกานีใบใหญ่เพื่อนๆนี่ผลของเขานะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อนๆ น่าจะร่วงลงมาแล้วนะ วันนั้นเราเห็นเราเดินมาเราเห็นมีมีหลายผลนะคะ มีมีหลายหน่วยเนาะ การใช้ประโยชน์นะคะ เนื้อไม้ก็ทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็ทำรวบลวดลายตกตกแต่งต่างๆนะคะ ทำเป็นรูปโน่นนี่นั่นนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์บ้างนะคะเนื้อไม้นะคะ มีลวดลายสวยงามนะคะ เนื้อละเอียด แข็งแรงทนทาน และมีคุณภาพดี ใกล้เคียงกับไม้สักนะคะ เพื่อนๆ น่าจะแข็งแรงเนาะ เพราะว่าต้นเขาสูง ลำต้นตรงนะคะ เหมาะกับทำเฟอร์นิเจอร์ตู้โต๊ะเตียงเตียงเตียงนะคะ เฟอร์นิเจอร์ตู้โต๊ะเตียงนะคะ จึงเป็นที่ต้องการสูงในอุตสาหกรรมทำเฟอร์นิเจอร์คุณภาพดีนะคะ เครื่องดนตรีและก็การก่อสร้างนะคะทำเครื่องดนตรีเนาะตรงนะคะ ต้นเขาตั้งตรง สิ่งแวดล้อมนะคะ ปลูกเป็นไม้ให้ร่มเงาตามริมถนนหรือในสวนสาธารณะได้ดีนะคะ นี่ก็สวนสาธารณะสสาลาลอยนะคะ หน้าโรงพยาบาลเพื่อนๆ มี ผู้คนนะคะ มาออกกำลังกายมาพักผ่อนหย่อนอารมณ์นะคะ กลางวันก็มีนะคะ คนมานั่งใต้ ต้นไม้นะคะริมน้ำเพื่อนๆมีสระน้ำนะคะ สวนบัวนะคะ สระสาลาลอยนะคะ ช่วยบำบัดอากาศแล้วก็เป็นแหล่งพักน้ำอย่างดีนะคะ รากของเขาก็เจริญเติบโตด้วยมีสระน้ำนะคะ ไม่ต้องรดน้ำมากมายนะคะ ไม่แห้งนะคะ เพราะว่าอยู่ริมสระน้ำนะคะ รากเขาก็จะชอนชัยไปหาน้ำเนาะ หาอาหารนะคะ ริมสระส่วนเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรอย่างดีนะคะ นอกจากรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว แล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจแล้วนะคะ ก็ยังเป็นสมุนไพรอย่างดีนะคะ เมล็ดมีรสขมจัดนะคะ สามารถนำมาต้มหรือบดรับประทานเพื่อแก้ไข้ตัวร้อนหรือไข้จับสั่นได้นะคะ เป็นสมุนไพรอย่างดีนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพันไม้ชนิดต่างๆนะคะ เพื่อนๆที่กรมอุทยานแห่งชาตินะคะ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ หรือสถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้มมหิดลนะคะ เพื่อนๆ มะฮอกกานีนะคะ มะฮอกกานีใบใหญ่เพื่อนๆ มีหลายต้นนะคะ ไม่ได้นับให้เพื่อนๆดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เรียงเรียงรายไปตามต้นที่หนึ่งนี่นะคะ ต้นที่หนึ่งต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนๆนะคะ น่าจะเป็นต้นต้นแรกนะคะ ต้นต้นหัวแถวเขานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยาวไปถึงโน่นนะคะที่แอโรบิกนะคะเพื่อนๆ เราก็สงสัยแล้วก็ชอบมองนะคะ ต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะ เราก็ถ่ายรูปมาแล้วนะ ว่าจะถาม ลุงกรูดูนะคะ ก็ลืมนะคะ พอนึกขึ้นได้นะคะ นึกขึ้นได้เห็นมีวิดีโอ สั้นนิดหน่อยก็เลย ก็เลยเอามา โพสต์ลงนะคะ แล้วก็มาถ่าย วิดีโอยาวความยาวให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ความยาว สิบ นาที สิบเอ็ด นาทีนะคะเพื่อนๆรับชมไปนะคะ เพราะว่า นี่นะคะ เพราะเขาสวยงามนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะเพื่อนๆยาวไปนู่นนะคะ ตรงที่เขาเต้นแอโรบิกนะคะ สวนสุขภาพศาสตร์สารลอยต้นมะฮอกกานีใบใหญ่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีคำถามว่ามะฮอกกานีใบใหญ่กินได้ไหมนะคะเพื่อนๆใบอ่อนนะคะ และดอกอ่อนของมะฮอกกานีใบใหญ่นะคะ สามารถนำมารับประทานได้นะคะ แต่เมล็ดและเปลือกมีพิษไม่ควรรับประทานนะคะเพื่อนๆ ใบและดอกอ่อนสามารถนำมาบริโภคได้นะคะ เมล็ดมีพิษปานกลางและอาจทำให้เกิดอาการไม่สบายทางเดินอาหาร เช่น คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง รวมถึงอาการอื่นๆ เช่น เวียนศีรษะ ปวดหัว และหายใจลำบากหากรับประทานเข้าไปนะคะเพื่อนๆ มะฮอกกานีใบใหญ่นะคะ เปลือกมีรสขมฝาด มีสรรพคุณทางยา เช่น ใช้สมานแผลหรือต้มดื่มเพื่อแก้ไข้และก็เจริญอาหารด้วยนะ มะฮอกกานีใบใหญ่นะคะ ต้นไม้แข็งแรง สามารถทานดอกได้นะคะ กินดอกได้นะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ก็ปลูกประดับเนาะ เนื้อไม้ใช้ในการก่อสร้างแล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์ เปลือกใช้ทำเชือกหยาบๆ ใบและดอกอ่อนกินได้นะคะ ใบใช้ย้อมผ้าได้ด้วยเพื่อนๆ มะฮอกกานีนะคะ ส่วนราคานะคะ เขาขายเมล็ดกันนะคะเพื่อนๆ เมล็ดมี หนึ่งร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ ใน ช็อปนะคะ ในช็อป ใน ร้านขายนะคะ ร้านขายออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะคะเพื่อนๆ เป็น ลูก เรียวๆนะคะเพื่อนๆ ลูกกลมๆเรียวๆ แล้วก็แตกออกมานะคะ เป็นเมล็ดนะคะ เมล็ดมะฮอกกานี ขายแล้วก็นำมาปลูกนะคะ มีต้น ต้นเล็กๆนะคะ เพื่อนๆที่เขาขายตามร้านค้าแต่จะหายากสักหน่อยนะคะ เป็นไม้ให้ร่มเงาไม้เศรษฐกิจนะคะเพื่อนๆ ไม้มะฮอกกานีคุณสมบัติของเขานะคะ สมคุณสมบัติเด่นๆก็แข็งแรงทนทานนะคะ สีน้ำตาลแดงสวยงามลายไม้ตรงนะคะ ขัดเงาได้ดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ทนทานต่อการผุพัง และก็การขัดกัดกินของแมลงนะคะเพื่อนๆ เวลาเฟอร์นิเจอร์นะคะที่เรา ซื้อมานะคะ บางชิ้นบางอันก็จะมี แมงเจาะนะคะเพื่อนๆแมงเจาะจะเป็นมอดนะคะ เรียกมอดเนาะ มอดเจาะเจาะเฟอร์นิเจอร์นะคะ อันนี้ก็จะ สวยงามแข็งแรงนะคะ ไม้มะฮอกกานีนะคะ คุณสมบัตินะคะ เหล่านี้จึงนำมาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์คุณภาพสูง เช่นตู้วงกบนะคะ พื้นเครื่องดนตรีนะคะ เครื่องดนตรีแล้วก็งานแกะสลักนะคะ คุณสมบัติทางกายภาพและก็เคมีนะคะ ความแข็งแรงและความทนทาน เป็นไม้เนื้อแข็งที่ทนทานต่อการใช้งานและไม่บิดงอหรือเสียรูปทรงได้ง่ายนะคะ ความทนทานต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ทนทานต่อการผุพังและการถูกน้ำ ทำลายได้ดีนะคะ เนื้อสัมผัสนะคะ เนื้อไม้แน่นขัดแล้วให้ผิวที่เรียบเนียนและก็เงางามนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ขัดที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ เวลาเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม้นะ เขาก็จะบอกว่าเป็นไม้มะฮอกกานีนะคะ เป็นไม้มะฮอกกานี ไม้ประดู่ ไม้อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ลายไม้นะคะ มีลายไม้ตรงสม่ำเสมอและสวยงามนะคะ สีก็จะสีน้ำตาลแดงที่สวยงาม ซึ่งอาจเข้มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ยิ่งผ่านไปยิ่งสวยงามนะคะ การใช้งานนะคะเฟอร์นิเจอร์นิยมใช้ทำเฟอร์นิเจอร์คุณภาพสูง เช่นโต๊ะเก้าอี้ตู้นะคะ งานตกแต่งภายในนะคะ เหมาะสำหรับทำวงกบประตูหน้าต่างปูพื้น แล้วก็ไม้วีเนียร์ตกแต่งนะคะ งานก่อสร้างนะคะ ใช้ในงานก่อสร้างที่ต้องการความแข็งแรงทนทานนะคะ เครื่องดนตรีนะคะ เนื้อไม้เหมาะสำหรับทำเครื่องดนตรี เช่นกีตาร์นะคะ เขาทำกีตาร์เนาะ งานแกะสลักนะคะ เป็นวัตถุดิบที่ดีสำหรับงานแกะสลักด้วยนะคะเพื่อนๆ งานกลางแจ้งนะคะ ทนต่อความชื้นได้ดี จึงเหมาะสำหรับทำเฟอร์นิเจอร์กลางแจ้งนะคะเพื่อนๆ เป็นตู้โต๊ะต่างเตียงนะคะ ที่วางไว้กลางแจ้งเนาะ ต้นเขาสวยงามจริงๆเพื่อนๆ แล้วก็ผลก็งามนะคะ ผล มองเหมือนละมุดนะคะ แต่ลูกใหญ่นะคะ ลูกเท่า โอบโอบมือของเรานะคะ พนมมือนะคะ รูปประมาณนั้นที่เรามองเห็นเนาะ เหมือนลูกละมุดเนาะ แต่ว่าลูกลูกใหญ่กว่านะคะ ใหญ่นะคะ แล้วก็มองขึ้นไปข้างบนนะเพื่อนๆ ต้นมะฮอกกานีนะคะ มะฮอกกานีใบใหญ่นะคะ ถามว่ามะฮอกกานีใช้เวลาปลูกประมาณ กี่ปีนะคะได้ตัดนะคะ สิบถึงสิบห้า ปีนะคะ ก็จะสามารถตัดเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ เพื่อจำหน่ายได้อย่างไรก็ตามนะคะ การเจริญเติบโตและอายุที่เหมาะสมสำหรับการตัดจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ เช่นสภาพแวดล้อมการดูแลแล้วก็ขนาดของต้นนะคะ ที่ต้องการนะคะ ต้นที่โตเต็มที่มากขึ้นก็จะมีราคาสูงขึ้นนะคะ เพื่อนๆ ระยะเวลาการโตนะคะ ก็จะ สิบถึงสิบห้า ปีนะคะ ตัดเพื่อไปใช้ประโยชน์นะคะ แล้วก็นำไปขายนะคะ มูลค่าก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปนะคะ ยิ่งต้นมีเวลาหลายปีนะคะ หลายสิบปีนะคะ ตามสภาพดินฟ้าอากาศ แล้วก็ภูมิอากาศ อุณหภูมิ ปริมาณน้ำนะคะ นี่ใกล้ริมน้ำนะคะ ต้นเขาก็จะสูงสูงเนาะ ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นนะคะ สิบถึงสิบห้า ปีนะคะ เพื่อนๆประมาณนี้นะคะ สิบ ปีนะคะ สิบ ปีกว่านะคะ ต้นพวกนี้นะคะ แป๊บเดียวนะคะ เพื่อนๆ แป๊บเดียวก็จะเห็นต้นสูงขนาดนี้นะคะ เรามาเดินที่สวนสุขภาพนะ สิบกว่าปีประมาณนี้เพื่อนๆ เห็นเขาปลูกต้นเล็กๆตอนนั้นนะคะ น่าจะพศประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้นเขาก็จะผิวเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ต้นมะฮอกกานีนะคะ มะฮอกกานีใบใหญ่นะคะ ต้นไม้เศรษฐกิจนะคะ ต้นไม้แข็งแรงทนทานตั้งตรงนะคะ เพื่อนๆ สามารถกินยอดได้นะคะ เพื่อนๆ เป็นสมุนไพรอย่างดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ